เฮ้ยเต่าเต่าเอาไปปล่อย เฮ้ยเต่า เฮ้ย เต่าเอาเต่าออกหน่อยเร็ว เต่าอะ เต่าสัตว์อนุรักษ์นะ <laughs> เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ยไม่เอาเต่าออกก่อนเฮ้ยตัวใหญ่ โอ้โห โอ้ เต็มเต็มครับ ไม่สนใจเต่าเลยอ่ะ อ่ะหัวหน้าจร๊ยปล่อยแล้ว นี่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 เอ้ยนี่นี่ โอ้ปลาเยอะแต่ว่า จอมลงทุนครับ แมคโครตัวละสี่ล้านกว่าบาทเอ้ยสามล้านกว่าบาทหรือเปล่า <laughs> หาปลาเลยครับ <laughs> เนี่ยนะเขาทำงานครับ ช่วงทำงานก็หาปลาไปด้วยประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นสระสวยงามมากคอยดูในอนาคต เขาจะมาตักดินแล้วก็เอาไป เทอยู่ สนามฟุตบอลครับเฮ้ยไม่เอาเต่าออกก่อนไหม เต่าออกก่อนเดี๋ยวเต่ามันตาย เฮ้ยไปจับเต่าเลยดิ ลงไปจับเต่าหน่อยเร็ว ดูลีลาเขานะ อือ อือ <laughs> ถ้าเอาคนย่ำนี่หาไม่หมดหรอกต้องเอาเจ้านี่แหละ แมคโครครับ ต่อไปเป็นการหาปลาไหลแล้วแหละ ปลาไหลมันชอบอยู่ตามโคลนเนี่ย ชาวบ้านเขาไม่กินเต่ากันนะแถวนี้ครับ โซนบุรีรัมย์นี่เขาไม่กินเต่ากันเพราะว่าเต่าเนี่ยเป็น กินแล้วมันเชื่องช้า <laughs> จริงด้วยไม่รู้ มันต้องกินม้าประมาณนี้จะได้วิ่งเร็วๆครับ อ้าวไปแล้ว ตามเลยครับตามติดๆเลย เอามาฝาก เอฟ ซี หลายๆคลิปเพราะว่า เราไม่ได้ตามหัวหน้าจรดนานแล้วจะอยู่ในมุมเบอร์เดิมครับเดิมๆแต่ว่า คนละสไตล์กัน เนี่ยแบบนี้ต้องเอาออก <laughs> เราอยู่ด้านบนครับปลอดภัย พวกมดแดงเยอะมาก เยอะจริงๆ ลุยอย่างเดียวครับ เอาไปมุมนู้นอีกละ โอ้เดินตามจนเหนื่อยเว้ย พลิ้วพลิ้วเลยได้เล่นโคลนพลิ้วเลยครับ <laughs> ว้า ลีลาลีลา ลีลาจะจ้าน ในย่านโซนอำเภอบ้านกรวดครับมีคันเดียว เออเจอแล้วเจอแล้ว เรียกว่าจอมลงทุนครับ <laughs> เออแล้ว โอ้แม่เจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีด้วยเว้ย อันตรายหนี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  <laughs> สัตว์อย่างเดียวครับ คู่ปรับเก่า อ้าวหกศูนย์สี่ศูนย์จมแล้วครับ เรียบร้อย เดี๋ยวพาเจ้า อ่า ฮิตาชิไปดันออกก่อน อยู่มุมนี้ค่อนข้างจะปลอดภัยครับ โอ้เต็มไม้เต็มมือเลยเว้ย ขึ้นไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ กำลังหาปลาสนุกสนุกเลยอะ รถไถดันไปจมก่อน เดี๋ยวเจอจอมโหด จัดให้ครับ โอ้ยดินสไลด์แล้วครับ อย่านะจรด เฮ้ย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  <laughs> จิ้มกลับคืนครับ สไลด์ครับ ยังไม่หมดนะปลา ยังเหลืออีกเยอะครับ ยังมีเต่าตัวหนึ่งเขายังไม่ไปปล่อย <laughs> อ่ะ ขึ้นแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ